สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า ปีสองห้าหกห้า มาอัปเดตเรื่องหาเห็ดกันครับ เขาอังคารเข้าทางบ้านหนองทะยุงกุตสาเหมือนเดิมครับ ครับ มาติดตามมาชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เห็ดมากน้อยขนาดไหนนะครับ เห็ดน้ำมาอีกหนึ่งดอกครับ ดอกนี้ครับพี่น้องใหญ่มาก แอบอยู่นี่ ผมเดินเลยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวหลังไม่เห็น โอ้ใหญ่มากดอกนี้ โอเค น้ำหมากสองดอกครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง ทางนี้อีกดอกนึงครับ ออกใต้โขดหินเลย สองดอกครับ สองดอกนะครับ เห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดน้ำหมากเข้าหนึ่งดอกนะครับพี่น้อง ดูก่อนว่าใช้ได้ไหม เอ๊น่าจะยังใช้ได้อยู่ อ้าไม่ได้แล้วครับพี่น้องเริ่มเน่าแล้วโอเคครับ เห็ดกอแดงครับพี่น้อง ดูซอกหินเลยนะครับ เห็ดกอแดง อันนี้ไม่ใช่เห็ดน้ำหมากนะครับอันนี้เป็นเห็ดกอแดงเลย เป็นเห็ดกอแดงเลยนะครับ มันปูครับโอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ ชุดนี้ไม่เก็บไม่ได้แล้วครับมีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ขออนุญาตเก็บนะครับ เก็บกองก่อนนะเนาะเดี๋ยวค่อยตัดขานะครับ มันเลอะนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยมันปูชุดนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดขาก่อนนะครับเพราะถือกล้องมือหนึ่งตัดขาไม่ได้นะครับ ขาเท่าหนึ่งดอกครับ เท่าจนในนี่แล้วนี่ เท่าแล้ว <laughs> มีน้ำหมากครับพี่น้อง หนึ่งดอกครับ ดอกนี้เน่าอีกแล้วดอกหนึ่ง ขึ้นมาให้ดูก่อนไม่ได้แล้วครับอันนี้ เน่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเอาตรงนู้นให้อีกดอกนึงครับ เห็ดน้ำหมากครับพี่น้อง ครับ พุ่มนี้เป็นสามดอกนะครับ ครับ สามดอกครับใช้ได้แค่สองดอก เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอกครับ ดอกครับพี่น้อง ตรงแรงกินไปครึ่งแล้ว หนึ่งดอกนะครับ อ่า นี่เห็นมันปูดอกใหญ่แล้วก็เก็บก่อนครับ ดอกใหญ่ๆนี่เราก็เก็บซะก่อน น่าเห็นมันปูครับ ดอกใหญ่เราก็เก็บครับ ห้าหกดอกครับเต็มมือเลย ครับเห็ดมันปูเก็บซะก่อนนะครับ เห็ดข่าหนึ่งดอกครับพี่น้อง มาอีกดอกนึงครับพี่น้อง แมงกินแล้ว โอเคแต่ยังใช้ได้อยู่ครับ เจอดงเห็ดน้ำหมากครับมีหลายดอกอยู่แต่อยู่ห่างๆกันเนาะเดี๋ยวเก็บไปรวมกันนะครับ มีหลายดอกอยู่ครับ เก็บไปไว้รวมกันก่อน นะครับ นี่ รวมกันเลย นะครับ อันนี้อีกดอกนึงเอาไว้รวมกันเลย อันนี้ เน่าแล้วครับ เน่าแล้วเท่าแล้วนะครับอันนี้เนาะ ไปดูตรงนู้นอีก ดูตรงนี้อีกนะครับ นี่อีกดอกนึง อันนี้ก็เริ่มจะเท่าแล้ว ไม่เป็นไรยังใช้ได้อยู่ นะครับ ในส่วนของตรงนู้นเป็นยังไงล่ะ ตรงนู้นก็เน่าแล้วครับ อืม โอเค เน่าอยู่หลายดอกอยู่ครับ ได้สี่ดอกครับ สวยๆเลย นะครับสี่ดอก เห็ดข่าเท่าหนึ่งดอกครับพี่น้อง เห็ดข่าเท่า หนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกครับพี่น้องแมลงกินแล้วครับ แมลงกินก่อนแล้ว นะครับออกอยู่กับก้อนหินเลย อืมโอเคนะครับ ไม้งองครับพี่น้องมาเลยครับมาเก็บเห็ดมันปูเด้อ มาแล้วครับเห็ดเก็บเห็ดมันปูน้ำกันเด้อ แกงแซ่บด้วยครับนี่ อืมมาครับ เห็ดมันปู มาจ้าเก็บเห็ดน้ำปูน้ำกันเด้อ มาครับพี่น้องเก็บเห็ดมันปูน้ำกันครับ แกงแซ่บคือกันนะครับนี่เด้อ เห็ดมันปูก็ได้ นะครับเก็บเห็ดน้ำปูน้ำกัน แกงแซ่บคือกันครับ เห็ดมันปูนะครับพี่น้อง เห็ดมันปูครับ แกงแซ่บคือกันเด้ครับนี่ เห็ดมันปูนี่ ออกให้เหลืองเลย เห็นไหมครับ เห็ดมันปู นะครับ เก็บเห็ดมันปูน้ำกันนะครับ มาครับ เก็บเห็ดน้ำปู เห็ดมันปูน้ำกันเด้อ บานนะครับหนึ่งดอก เห็ดข่า ข่าบานแล้ว บานแล้วนะครับ หนึ่งดอกนะครับ เงาได้เป็นเห็ดทานครับ ครับสรุปเห็ดมื้อนี้นะครับ พี่น้อง อันได้แต่เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดก่อแดงนะครับ แล้วก็พวกเห็ดข่า แล้วก็เห็ดมันปูนะครับ ช่วงนี้เห็ดคือสิวายแล้วล่ะครับ พวกเห็ดตะไคร้เห็ดนี่ยังไม่ออกเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่ออันสองสามวันสองสามมื้ออันผมจะมา อัปเดตให้เรื่อยๆครับ ว่าเห็ดออกหรือไม่ออกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ